พี่หนุ่มดีใจมากเลยนะครับที่มีวันนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ผมจะคอยแจ้งสิ่งที่คุณฟัง ถ้าคุณมีอะไรคุณจะเถียงอะไรก็ตอนนี้เลยนะ
มันพูดไปหมดแล้วครับ บทของผมเอง
คุณอยู่กับโหนกระป๋องนะครับผมผมดีใจมากเลยครับผมได้ยึดรายการของพิธีกรหนุ่มท่านหนึ่ง
ท่านพี่
ไม่มาคนเดียว
พอดีอีกคนติดงานค่ะ
นี่พวกพระเยอะๆเลยนะอย่านะอย่านะคือพระกี่ตัวกี่ตัวก็โดนกูหมดอ่ะแพ้หมด แพ้เป็นพระหนูรู้ปะ
ศาสนาเขาไม่สอนให้ปฏิบัติเธออะมาพูดอะไร
ค่ะอันนี้อยากทราบว่าคุณนัทกับคุณกิ๊กได้จดทะเบียนสมรสกันไหมคะ
เออเอออืมคือเออ คืออันนี้ตอบตอบเออ
เอาแล้ว
สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก
เฮ้ยของผมของผมของผม เฮ้ย
โอเคขอโทษขอโทษ
กูรักชาติศาสนา
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวก็ตีด้วยกระโถนเลย
ถ้ายังไม่มีใครให้ช่วยเหลือนะครับนึกถึงการจอที่หลัง
พี่วันสวัสดีครับ
เอาวันนี้ อย่าลืมหน้าเขตสามบางบอนอะไร
เขาแต่งเป็นการ